เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า ไข่ไก่ที่เราทานกันนั้นแตกต่างกับไข่ที่ฟักเป็นตัวยังไง ทำไมไข่ไก่ที่เราใช้ทานกันที่บ้านนั้นถึงไม่ฟักเป็นตัว คือปกติแล้วไก่จะสร้างไข่ในระบบสืบพันธุ์ของไก่ตัวเมีย โดยที่รังไข่นี้มีหน้าที่ผลิตไข่ที่มีโครงสร้างแบบที่เราทานกันนั่นเอง คือจะมีทั้งไข่แดงและไข่ขาว และไข่ที่ผลิตแต่ละฟองจะถูกปล่อยออกมาตามท่อรังไข่อย่างสม่ำเสมอ ประมาณ 6 ฟองต่อสัปดาห์ เป็นธรรมชาติของไก่ที่จะผลิตไข่ออกมาเพื่อรอรับการผสมพันธุ์อยู่เสมอ โดยจะสร้างไข่จากรังไข่เป็นชุดๆ ชุดละประมาณ 10-15 ฟอง เมื่อไข่เจริญเต็มที่แล้ว กระบวนการสร้างไข่ก็จะดำเนินไปจนกระทั่งวางไข่ ซึ่งหากไม่มีเชื้อผสม ไข่นั้นก็จะกลายเป็นไข่ลมที่พวกเรารับประทานกันนั่นเอง ดังนั้นแล้วสิ่งที่แตกต่างระหว่างไข่ที่ฟักออกมาเป็นตัว กับไข่ที่เรารับประทานนั้น มีเพียงแค่ว่าถ้ามีเชื้อจากไก่ตัวผู้เข้าไปผสมในขั้นตอนการสร้างไข่ไก่นั้น ไข่ไก่ก็จะฟักเป็นตัว แต่หากไม่มีการผสมเชื้อแล้ว ไข่นั้นก็จะกลายเป็นไข่ลม ไม่เกิดการปฏิสนธิ เราจึงสามารถนำไข่นั้นมารับประทานได้
ไข่จากแม่ไก่ที่ได้รับการผสมพันธุ์เป็นอย่างไร